คิดดีบ้างไม่ดีบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ก็ขอให้รู้จักควบคุมคำพูดและการกระทำ มนุษย์เราไม่ได้คิดดีอยู่ตลอดเวลา ทุกคนคิดดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่การควบคุมคำพูดและการกระทำนั้นเป็นสิ่งสำคัญ หากเราคิดไม่ดี แต่ก็ให้มันหยุดอยู่แค่ความคิด ผลเสียหายก็แค่ความไม่สบายใจ แต่ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมตนเอง คิดไม่ดีแล้วพูดหรือทำไปตามความคิด ความเสียหายจะไม่หยุดอยู่แค่ความไม่สบายใจ แต่มันอาจลุกลามบานปลาย ทำให้ความสัมพันธ์เสียหาย ความเชื่อมั่นถูกทำลาย หรือทำให้เราเสียประโยชน์ไปอีกหลายสิ่งหลายอย่าง คำว่าปากกับใจตรงกัน มองทางโลกก็ดูว่าเข้าท่า น่าคบดูมั่นใจดี แต่ถ้าลองพิจารณาดูให้ดีก็จะรู้ว่าการทำอย่างนี้มันก็ไม่ได้เข้าท่านัก ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดอะไรก็ได้ แต่การกระทำและคำพูดนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่าลืมว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก และโลกนี้ ก็ไม่ได้มีแต่คนที่รักคนที่เข้าใจ และให้อภัยเราได้อยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นไปได้ก็ให้คิดดี แต่ถ้าเมื่อไหร่คิดดีไม่ได้ก็ให้พึงระวัง อย่าพูดหรือทำอะไรไปตามความคิดที่ไม่ดีของตัว อันตรายและความตกต่ำ จะเกิดขึ้นกับชีวิต ปัญหาต่างๆจะตามมาอีกมากมาย จากการที่เราไม่มีวุฒิภาวะ ไม่รู้จักควบคุมคำพูด และการกระทำของตนเอง